สวัสดีครับ ผมนายมานะมนพฤกษานะครับเป็นอาจารย์ประจำของศูนย์พระคริสตธรรมเกสเซมาเนนะครับในวันนี้ก็ ขอเป็นตัวแทนของคณะอาจารย์และก็นักศึกษานะครับที่จะแนะนำให้พวกเรามีโอกาสได้รู้จักศูนย์พระคริสตธรรมมากขึ้นนะครับ ศูนย์พระคริสตธรรมเกสเซมาเนนะครับก็สังกัดคริสตจักรภาคที่สิบหกนะครับ ในสภาคริสตจักรในประเทศไทย เป็นศูนย์ พระคริสตธรรมเป็นศูนย์อบรมที่ให้การอบรมกับ เยาวชนคนหนุ่มสาวนะครับในสังกัดคริสตจักรภาคที่สิบหกแล้วก็พี่น้องเยาวชนทั่วไปที่สนใจ <coughs> ที่จะเข้ามาเตรียมตัวเองนะครับ ในการที่จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าหรือพูดง่ายๆก็คือ ศูนย์พระคริสตธรรมเกสเซมาเนนะครับเราเป็นศูนย์ที่อบรมให้ความรู้ในเรื่องของศาสนาคริสต์นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลโดยทั่วไปของศูนย์พระคริสตธรรมเกสเซมาเนครับ หลังจากที่เรามีโอกาสได้อบรม ในเรื่องของกสิกรรมธรรมชาตินะครับ พวกเราศูนย์พระคริสตธรรมเกสเซมาเนหรือว่าโรงเรียนอาสอนพระคัมภีร์นะครับเราก็ จึงมีความตั้งใจที่จะผลักดันให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เป็นรูปธรรมนะโดยการได้เริ่มลงมือทำนะครับจาก สิ่งที่เรามีแล้วก็สิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ ซึ่ง เราเริ่มจากนะครับเราก็ได้เริ่มมีการขุดคะนาทองคำนะครับ ที่ เราได้ขุดในช่วงของการอบรมแล้วก็เราก็ได้ขุดหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ เนื่องจากว่าหลังจากอบรมก็เป็นช่วงปิดเทอมนะครับแล้วก็นักศึกษาเพิ่งกลับมาได้ที่ที่ผ่านมาดังนั้นเราก็มีความตั้งใจว่าหลังจากนี้เราก็จะเริ่มขุดคะนาทองคำให้ได้มากขึ้นนะครับเพื่อเราจะปลูกพวกพืชผักสวนครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือต่างๆเพื่อที่เราจะ มีผักไว้กินไว้ใช้ในโรงเรียนนะครับจะได้ไม่ต้องไปซื้อข้างนอก และเราเองก็ได้มีการขุดหนองนะครับเพื่อที่เราจะใช้เป็นหนองที่จะใช้มีน้ำไว้ใช้ในอนาคตนะครับและเราก็ได้ทำฝายนะครับตลอดแนวลำห้วยนี้นะครับจนไปถึงแปลงที่อยู่แปลงข้างล่างนะครับตอนนี้เราได้ทำฝายประมาณ สิบกว่าฝายแล้วนะครับซึ่งก็เป็นฝายทั้งไม้ไผ่ แล้วก็ฝายที่เราทำจากกระสอบกระสอบปุ๋ยที่เราซื้อตามท้องตลาดทั่วไป แล้วก็เราเริ่มได้รับการสนับสนุนในเรื่องของกล่องเกเบียนแล้วก็ big bag จากบ้านบิลล็อกกี้นะครับแล้วก็ได้ใช้เกเบียนแล้วก็ big bag ประมาณฝ่ายสองฝ่ายนะครับตามที่เราได้รับการสนับสนุนมาซึ่งปัจจุบันก็เห็นว่าหลังจากที่ฝนได้ตกในรอบแรกนะครับน้ำก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายก็น้ำก็เริ่มนิ่งก็เริ่มชะลอตัวก็เราก็มีความคาดหวังว่าในอนาคตนะครับน้ำของเราก็จะดีขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยลำห้วยนี้นะครับ น้ำก็จะแห้งทุกปีนะครับในช่วงกุมภาพันธ์น้ำก็จะเริ่มแห้งก็จะเหลือเพียงแค่ ตามแอ่งต่างๆเท่านั้นดังนั้นเองจึงเป็นอุปสรรคต่อการทำ เกษตรกรรม ที่เรากังวลก็คือในช่วงหน้าแล้งนะครับ เนื่องจากอย่างที่ได้เรียนไปในข้างต้นว่าลำห้วยนี้นะครับ น้ำจะแห้งเกือบทั้งหมดนะครับซึ่งอาจจะไม่มีน้ำซึ่งในปีนี้เราก็ได้ทำฝายแล้วประมาณสิบกว่าฝายก็อาจจะต้องรอดูว่าในช่วงหน้าแล้งนั้นน้ำนะครับจะมีน้ำเหลือมากน้อยแค่ไหน ปัจจัยที่สำคัญต่อการทำการเกษตรของเราก็คือน้ำนะครับที่ยังขาดแคลนทั้งในช่วง ฤดูฝนแล้วก็ฤดูแล้งนะครับเพราะว่าฝนก็ไม่ได้ตกต้องตามฤดูกาลนะครับดังนั้น โจทย์เรื่องน้ำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับที่เราจะต้อง มาหาวิธีว่าเราจะทำยังไงให้น้ำนี้ นะครับคงอยู่กับเราให้ได้มากที่สุดได้นานที่สุดเพื่อที่เราเองจะสามารถทำการเกษตรจากนี้ได้อย่างต่อเนื่องครับ